เคล็ดลับที่ทำให้คนเกิดวันพฤหัสบดีร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่คนเกิดวันพฤหัสนั้นอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าท่านเป็นคนเกิดวันพฤหัส ได้มาเจอ ได้มาฟังคลิปนี้แล้ว ถือว่าโชคดีมากๆ และไม่ว่าใครก็ตาม ที่ตัวท่านนั้น อยากจะให้ได้ฟังคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นแฟน เพื่อน หรือว่าคนในครอบครัว ก็จงแชร์คลิปนี้ให้พวกเขาฟัง เพราะหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบ ท่านจะได้รับรู้ถึงการเสริมบุญ สร้างบารมีให้กับตัวเอง ที่จะทำให้ชีวิตนั้น กลายเป็นคนมีอยู่มีกิน กลายเป็นคนร่ำรวย เป็นเศรษฐี และทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดที่ฝันไว้นั้น ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ หรือตำแหน่งหน้าที่การงาน ธุรกิจการค้าการขาย รับรองได้เลยว่า จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน และชีวิตที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ติดติดขัดขัด มีแต่อุปสรรคปัญหา มาขัดขวางอยู่ตลอด ก็ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดู รับรองได้เลยว่า ชีวิตของตัวท่านนั้น จะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นอย่างแน่นอน ถ้าคนเกิดวันพฤหัสได้ฟังคลิปนี้จบ ถือว่ามีบุญบารมีมาก เพราะหลังจากนี้ ความทุกข์ยากลำบากจะหมดไป และความสบายใจ ความร่ำรวยนั้นจะเข้ามาแทนที่ และก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคำทำนาย วิธีแก้วิบากกรรม สิ่งที่จะช่วยเสริมดวง ให้แก่คนวันพฤหัสบดีนั้น ก็ขอฝากทุกท่าน ช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อที่จะไม่พลาดคำทำนายใหม่ๆ และเคล็ดลับเสริมดวงต่างๆ จากช่องดวงมหาเศรษฐีด้วย และถ้าหากท่านใดนั้น อยากจะเปิดรับพลังงานดีๆ อยากให้ตัวเองดึงดูดแต่โชคแต่ลาภให้เข้าหานั้น ก็ขอให้ท่านจงพิมพ์คำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ข้าพเจ้าคือคนโชคดี เปิดตำราพรหมศาสตร์ ตามตำราได้กล่าวไว้ว่า คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย จะมีจุดกำเนิดมาจากนครสวรรค์ ถือว่าคนเกิดในวันพฤหัสบดีนั้น เป็นคนที่มีสติปัญญาดีมาก ร้อยทั้งร้อย คนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น มักจะประสบผลสำเร็จ เมื่อก้าวขึ้นสู่วัยกลางคน คนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น มีจุดเด่นติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ก็คือเป็นคนที่รูปลักษณ์หน้าตาดี มีเสน่ห์โดดเด่น ดึงดูดต่อเพศตรงข้าม และก็ยังเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา ทำให้คนอื่นหลงใหล มักจะทำให้ผู้อื่นรักใคร่ รักเหมือนลูกเหมือนหลาน ลักษณะส่วนใหญ่ของคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้น เป็นคนที่หนักแน่นในเป้าหมายของตัวเอง และคิดแน่วแน่ จริงจังกับงานและธุรกิจที่ทำ จึงทำให้วัยกลางคนของคนเกิดวันพฤหัสนั้น ดวงจะพลิกเปลี่ยน จากร้ายจะกลายเป็นดี ในเรื่องของเงินเงินทองทอง คนเกิดวันพฤหัสนั้น เป็นคนที่ชอบจะคบหากับคนที่มีฐานะดีกว่าตัวเอง ฉลาดกว่าตัวเอง และในช่วงหนึ่งของชีวิตของคนเกิดวันพฤหัสนั้น จะมีความโชคดีเข้ามาเยือน จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาให้โชคให้ลาภในเรื่องของเงินเงินทองทอง ชีวิตจะพบเจอกับความทุกข์ยากลำบากเมื่อวัยเด็ก เพราะครอบครัวนั้นค่อนข้างที่จะยากจน จึงทำให้ชีวิตต้องดิ้นรน พเนจรต่อสู้ และค่อนข้างที่จะไม่ได้อยู่กับครอบครัว ต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง จึงไม่แปลกที่คนเกิดวันพฤหัสบดีนั้น จะรู้จักวิชาการเลี้ยงชีพ การต่อสู้เอาชีวิตรอดมาตั้งแต่เด็ก ชีวิตของคนเกิดวันพฤหัสนั้น ค่อนข้างที่จะมีบุญวาสนาสูงส่ง แต่ก็เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยขัดขวาง คอยหน่วงรั้ง ทำให้ชีวิตของคนเกิดวันพฤหัสนั้น มีแต่อุปสรรคปัญหา เหมือนจะพ้นผ่าน แต่ก็เหมือนยังไม่จบไม่สิ้น ดังนั้น ทางช่องดวงมหาเศรษฐี จึงได้นำเอาเคล็ดลับ วิธีแก้วิบากกรรม เสริมดวง สร้างบารมีให้กับตัวท่านนั้น ประสบผลสำเร็จตั้งแต่อายุยังเด็กมาฝาก และต่อไปนี้ คือ 4 เคล็ดลับ ที่จะทำให้ตัวของท่านนั้น เป็นมหาเศรษฐี สำเร็จได้ตั้งแต่อายุยังเด็ก เมื่อได้รับรู้ถึงเคล็ดลับนี้แล้ว ชีวิตของตัวท่านนั้น จะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นอย่างแน่นอน ชีวิตหลังจากนี้ จะทำอะไร ก็จะราบรื่น หยิบจับอะไรนั้น ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ทำให้ชีวิตจะสามารถลืมตาอ้าปากได้ จะมีช่องทางทำเงินเข้ามาให้ตัวท่านนั้น แบบไม่คาดไม่ฝัน และถ้าพร้อมแล้ว จงตั้งใจฟังให้ดี เคล็ดลับในข้อที่ 1 นั่นก็คือ การขอขมากรรมจากพ่อแม่ พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่า พ่อและแม่นั้นเปรียบดังเหมือนพระอรหันต์ เป็นผู้มีอุปการี คอยเกื้อหนุนนำเรา และกรรมนั่นเองที่ผูกพันทำให้เรากลายเป็นพ่อแม่กัน และใครก็ตามที่มักทำให้พ่อแม่เสียใจนั้น หรือว่าเสียน้ำตานั้น ไม่ดูแลพ่อแม่ สร้างแต่ปัญหาความวุ่นวาย ความเดือดร้อนให้กับพ่อและแม่ พูดไม่ดีกับพ่อแม่ นินทาว่าร้าย ทั้งต่อหน้าและลับหลังเป็นต้น ดังนั้น การขออโหสิกรรมจากพ่อแม่นั้น จะเป็นการดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการล้างเท้าให้พ่อแม่ หลายคนชีวิตติดๆขัดๆ ชอบไปทำบุญอยู่ที่วัดนั้นที วัดนี้ที ไปขอพรในที่ต่างๆไกลบ้าน จนลืมไปว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ มีอยู่ที่บ้านนั่นก็คือพ่อแม่ และการขอขมากรรมจากพ่อแม่นั้น ขอพรจากพ่อแม่นั้น จะช่วยทำให้เคราะห์กรรมเบาบางลง จากเคราะห์ร้ายๆ จะกลายเป็นดี จากชีวิตติดๆขัดๆ ก็จะดีขึ้น จะค้าจะขาย จะทำงานอะไร ก็จะดีขึ้น อย่างทันตาเห็นอย่างแน่นอน วิธีขอขมากรรมจากพ่อแม่นั้น มีดังนี้ นำเอาเทียนห้าคู่ และดอกไม้พวงมาลัยดอกมะลิหนึ่งพวง ไปแต่งใส่ขัน แล้วนำไปวางต่อหน้าพ่อและแม่ ตอนที่ท่านนั่งอยู่จะดีที่สุด แล้วกราบเท้าพ่อแม่ สามครั้ง ยกมือขึ้นเหนือหัว และกล่าวคำว่า กายกัมมัง วาจีกัมมัง มโนกัมมัง ลูกชื่อ พร้อมนามสกุล และกล่าวคำว่า กรรมอันใดที่ลูกเคยทำผิดพลาดไปนั้น ไม่ว่าจะเป็นในอดีตชาติ ในชาติใดก็ตาม จนมาถึงปัจจุบันชาติ ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง และทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกปฏิบัติไม่ดีต่อพ่อและแม่นั้น ในวันนี้ลูกมาขออโหสิกรรมจากพ่อแม่ ขอให้พ่อแม่นั้นจงอโหสิกรรม ให้อภัยแก่ลูกด้วยเถิด ขอให้ลูกนั้นทำอันใดก็พบเจอแต่สิ่งดีๆ และหลังจากนั้นก็นำเอาขันพร้อมพวงมาลัย ยื่นให้พ่อแม่รับเอา แค่นี้ก็ถือว่าพ่อและแม่นั้นได้อโหสิกรรม ได้อภัยให้แก่เราแล้ว เคล็ดลับข้อที่สอง นั่นก็คือ การรักษาศีลห้า บุญเก่าเหล่าทูตเทวดาจะรักใคร่และส่งเสริมให้แก่คนที่ปฏิบัติศีลห้า ได้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็จะมีแต่ความโชคดีเข้ามาหา ทำให้ชีวิตนั้นสุขทั้งกาย สุขทั้งใจ ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหล่าทูตเทวดาจะคอยปกปักรักษา ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ชีวิตก็จะอยู่รอดปลอดภัย การปฏิบัติศีลห้านั้น บางคนอาจจะปฏิบัติได้ทั้งห้าข้อ แต่บางคนนั้นอาจจะปฏิบัติไม่ได้เลย แต่เคล็ดลับก็คือ ในทุกๆวันศีลนั้น เราควรปฏิบัติให้ครบทั้งห้าข้อ เพราะในทุกๆวันศีล ตามโบราณได้ว่าเอาไว้ว่า จะมีเหล่าทูตเทวดาตั้งห้าองค์ จะลงมาในดินแดนโลกมนุษย์ ศีลทั้งห้าข้อนั้นมีดังนี้ หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์น้อยใหญ่ หรือทำร้ายร่างกาย สอง ไม่ลักทรัพย์ หรือเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง สาม การผิดศีลธรรมทางด้านกามอารมณ์ สี่ ไม่โกหกหลอกลวง 5. ไม่ดื่มของมึนเมา เคล็ดลับข้อที่ 3 คือการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน เคล็ดลับข้อนี้ ท่านอาจเคยทำหรือไม่เคยทำมาก่อนก็ตาม ถ้าท่านได้รับรู้ถึงเคล็ดลับข้อนี้แล้ว จะทำให้ชีวิตโชคดีกว่าคนเกิดในวันอื่นๆ สิ่งที่จะช่วยให้ท่านโชคดีนั้น เพราะการสวดมนต์ก่อนนอน จะมีเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยอำนวยโชควาสนา เสริมบารมี และเคล็ดลับในข้อนี้นั้น อาจทำให้ชีวิตพลิกเปลี่ยนในชั่วข้ามคืนเลยก็เป็นได้ เพราะว่ามีเกณฑ์สูงมาก ที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ไม่ว่าจะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่ 1 ก็จะเข้าหาท่านอยู่ดี เคล็ดลับในการสวดมนต์ก่อนนอนก็คือ ตั้งนะโมสามจบ สวดอิติปิโสสามจบ แผ่เมตตา และนั่งสมาธิ หลังจากนั้นให้กล่าวคำว่า ลูกชื่อ พร้อมนามสกุล ขอระนึกถึงบุญกุศลที่ลูกได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ หากเทพเทวดาตนใด หรือพญานาคตนใด ดวงจิตวิญญาณตนใด ที่เคยเห็นลูกทำคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล แต่อดีตชาติ ไปถึงอนาคตชาติ ให้น้อมนำเอาบุญกุศลนั้น มาเป็นคารวะปัจจัยในภพชาตินี้ด้วยเถิด สาธุ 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 เคล็ดลับในข้อที่ 4 นั่นก็คือ การให้ทาน การให้ทานนั้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทอง และมีชื่อเสียงโด่งดัง นั่นก็คือการให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น การให้ทานนั้น หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ หรือเข้าใจผิดว่า เราต้องเป็นคนรวยเสียก่อน จึงสามารถให้ทานได้ ซึ่งความคิดแบบนั้น คือความคิดที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ เพราะการให้ทานนั้น ในที่นี้ก็คือการให้ในสิ่งที่เรามี เช่นการให้ความรู้แก่ผู้อื่น การให้อาชีพ การให้ความช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าเรา การให้ชีวิตคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย คนที่ทุกข์ยากลำบาก เช่นการในบริจาคโลหิต และให้สิ่งของอื่นๆ เป็นต้น บุญกุศลส่วนนี้ที่เราทำจะช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นแบบก้าวกระโดด จะมีช่องทางหาเงินเข้ามา แบบไม่ขาดสาย แบบผิดหูผิดตา แบบไม่รู้ตัวนั่นเอง และมาถึงตรงนี้ ผู้อ่านก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอลงเพียงเท่านี้ และหากตัวของท่านนั้นมีความทุกข์ใจ ชีวิตหน้าที่การงาน การเงินการทอง ติดติดขัดขัด ท่านก็ลองเอาเคล็ดลับทั้ง 4 ข้อนี้ ไปปฏิบัติดู ถ้าปฏิบัติไม่ได้ทั้ง 4 ข้อ ก็ได้สัก 1 ข้อก็ยังดี และผู้อ่านรับรองว่า ชีวิตของตัวท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน